ปรเมศย์ อาจวิไล กองหน้าอนาคตไกลของทีมชาติไทย วันนี้มาทำความรู้จักกับปรเมศย์ อาจวิไลกันครับ ปรเมศหรือฟร้อง ปัจจุบันอายุ 25 ปี เกิดและเติบโตที่กรุงเทพมหานคร ในชุมชนย่านคลองเตย โดยในช่วงวัยเด็ก ฟร้อง ปรเมศเป็นคนที่มีความหลงใหลในฟุตบอลเหมือนกับนักบอลคนอื่นๆ และมีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ในวัยเด็ก ปรเมศเริ่มต้นจากการติดตามคุณพ่อไปเตะบอลอยู่บ่อยๆ จนได้ไปฝึกกับอดีตนักเตะอย่างดาวยศดารา และพนิพลเกิดแย้ม ที่ศูนย์ฝึกเยาวชนของทีมการท่าเรือ FC โดยจุดเปลี่ยนของฟร้องคือในวัย 7 ขวบ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเปิดคลินิกฟุตบอล ซึ่งปรเมศก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วย ซึ่งฟร้องได้รับคำชมมากมายในเรื่องของความหลากหลายในการเล่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาสอบตกคือการเดาะบอล แทนที่เจ้าตัวจะเศร้าเสียใจ ปรเมศใช้มันเป็นแรงผลักดัน ปรเมศในวัยเด็กมุ่งมั่นซ้อม ซ้อม ซ้อม และซ้อม เดาะบอล จนในที่สุด เขาก็สามารถลบจุดด้อยของตัวเองได้สำเร็จ จนทำให้เจ้าตัวถือเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการเดาะบอลอย่างมาก ถึงขั้นมีดีกรีเป็นแชมป์เดาะบอลยุวชนโลกอีกด้วย ซึ่งมีสถิติที่สามารถเดาะบอลได้เป็นเวลา 1 ชั่วโมงกับอีก 4 นาที และเจ้าตัวยังเคยได้ไปออกรายการดังอย่างชิงร้อยชิงล้านในปี 2010 ซึ่งเป็นการโชว์เดาะบอล นอกจากจะได้ไปโชว์ skill การเดาะบอล ยังถูกแก๊งสามช่าแกล้งจนเป็นคลิปดังในช่วงที่ผ่านมา การมีภูมิลำเนาอยู่ใกล้กับชุมชนคลองเตย จึงทำให้เจ้าตัวมีทีมที่โปรดปรานในวัยเด็ก คือสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ซึ่งเจ้าตัวเคยได้รับโอกาสในการลงไปเดาะบอลโชว์ในสนามของการท่าเรือมาแล้วอีกด้วย จนเข้าสู่ช่วงวัย 15 ปี ปรเมศย์ อาจวิไล ได้มีโอกาสเข้าศึกษากับโรงเรียนโพนิมิตร ซึ่งเป็นโรงเรียนพันธมิตรกับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด และสามารถพาทีมโรงเรียนคว้าแชมป์7สี ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กมัธยม นอกจากจะพาทีมคว้าแชมป์ได้แล้ว เจ้าตัวยังได้รับตำแหน่ง MVP ในทัวร์นาเมนต์นั้นอีกด้วย ก่อนในปี 2018 ฟร้อง ปรเมศจะถูกดันขึ้นชุดใหญ่ของกิเลนผยองด้วยวัยเพียง 20 ปี และปรเมศก็ใช้เวลาไม่นานก็สามารถทำประตูแรกในสีเสื้อของเมืองทองยูไนเต็ดได้สำเร็จ ในเกมที่บุกไปชนะโปลิศเทโร 4-2 เหมือนว่าทุกๆอย่างกำลังไปได้สวย อายุน้อย ทักษะที่ยอดเยี่ยม เพื่อนร่วมทีมที่ดี ทัศนคติบวก อะไรต่อมีอะไรดูเหมือนจะไปได้สวยสำหรับปรเมศ แต่ในปี 2019 ฟร้องมีปัญหาอาการบาดเจ็บจนทำให้เส้นทางอาชีพฟุตบอลของเจ้าตัวต้องสะดุด ผลพวงจากการห่างหายสนามไปยาวนานทำให้ปรเมศต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นค่อยๆจางหาย จังหวะจบสกอร์ที่เคยเฉียบคมก็ไม่เหมือนเดิม การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่เคยไหลลื่นก็ต้องปรับจูนใหม่ จนกระทั่งในช่วงปลายปี 2020 เมืองทองได้แต่งตั้งมาริโอ ยูรอฟสกี้ขึ้นเป็นเฮดโค้ช ตอนนั้นเองที่ปรเมศเริ่มจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกหน ในวัย 22 ปี เขาอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของกิเลนผยอง เนื่องจากภายในทีมตอนนั้นมีทั้งอดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าทีมชาติไทย และเฮนรี่อาริเยกองหน้าทีมชาติเอสโตเนียขวางทางอยู่ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือเขามักจะทำผลงานได้ดีเสมอยามที่ได้รับโอกาสลงสนาม วันเวลาผ่านไปจากตัวเลือกที่ 3 ขยับมาเป็นตัวสำรองที่ได้ไปโลดแล่นบนสนามอยู่บ่อยๆ ปรเมศค่อยๆสั่งสมประสบการณ์และเรียกความมั่นใจของตนเองกลับมาทีละนิด จนกระทั่งมาในปี 2022 ปรเมศ อาจวิไลมีชื่อติดทีมชาติไทยแบบสุดเซอร์ไพรส์จนเจ้าตัวกล่าวว่ามันคือความภูมิใจของผมและครอบครัว เพราะตอนแรกที่ประกาศรายชื่อ 75 คน ตอนนั้นผมก็ดีใจแล้ว แต่พอติดเป็นหนึ่งใน 24 ที่จะแข่งขันอาเซียนคัพ มันก็ดีใจคูณ 2 เข้าไปอีก คือบรรยายไม่ถูกเหมือนกันว่ารู้สึกอย่างไร ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่จะได้ร่วมซ้อมกับพี่ๆในทีมชาติชุดใหญ่ ดีใจที่จะได้เล่นกับพี่มุ้ย ธีรศิลป์ แดงดาอีกครั้ง เพราะตอนที่แกยังอยู่กับเมืองทอง ผมได้รับอาการบาดเจ็บเลยได้เจอกับแกน้อยไปหน่อย ผมหวังว่าการอยู่ในทีมชุดป้องกันแชมป์อาเซียนจะเป็นประสบการณ์ที่ดี ฟอร์มการเล่นของฟร้องเริ่มดูดีขึ้นมาเรื่อยๆ และมาเจิดจรัสในนัดเสมอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 4-4 ที่เล่นเอาแนวรับของทีมจากแดนอีสานต้องหลงเหลี่ยมไปหลายต่อหลายที ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสบอลแรกที่นิ่มนวล การรู้จักเลือกจังหวะในการเล่น การคิดเร็วทำเร็ว และการเล่นเข้าหากับวิลเลียม ป๊อปมาร์ด ซาดอร์ มิซเยฟ และเอริก โจฮาน่า นอกจากนี้ยังหาพื้นที่ได้ดีและครองบอลอย่างเหนียวแน่น จนมาในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เป็นฤดูกาลที่ฟร้องเฉิดฉายอย่างแท้จริง หลังจากที่เมืองทองไม่สามารถหวังพึ่งหน้าเป้าอย่างสเตฟาน เชโปวิชได้ ทำให้หน้าที่หลักในการจบสกอร์ต้องตกมาอยู่กับฟร้อง ปรเมศ อาจวิไล ซึ่งในช่วงแรกของฤดูกาล ฟร้องอาจจะเล่นในตำแหน่งหน้าต่ำ เปรียบเสมือนเป็นมิดฟิลด์หลังกองหน้า ซึ่งในตำแหน่งนี้ฟร้องก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลกินตัวได้ดี หรือการประสานงานอย่างลงตัวกับเพื่อนร่วมทีมอย่างวิลเลียม ป๊อปมาร์ด วีระเทพ ป้อมพันธ์ และพิชาอุทา เมื่ออยู่ในการครอบครองบอล ฟร้องเองถือเป็นนักเตะที่เสียบอลได้ยาก การจบสกอร์ที่เฉียบคม ดังที่กล่าวมาส่งผลให้ฟอร์มของเจ้าตัวกับกิเลนผยองร้อนแรงอย่างมาก แต่ถึงอย่างไรผลงานของทีมในช่วงเลกแรกกลับไม่ได้ดังหวัง จนมีช่วงหนึ่งลงไปอยู่ถึงโซนท้ายตาราง แต่อย่างไรก็ตามกิเลนผยองในเลกที่ 2 เปรียบเสมือนเป็นคนละทีมกับทีมในเลกแรก ทีมกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สภาพโดยทั้งทีมมีแนวรุกที่ทำประตูได้อย่างถล่มทลาย ซึ่งเป็นการประสานงานกันอย่างลงตัวของวิลเลียม ป๊อปมาร์ด จตุศักดิ์วงกร และปรเมศ อาจวิไล ด้วยผลงานดังกล่าว เป็นที่แน่นอนแล้วว่าปรเมศ อาจวิไล ถือเป็นกำลังหลักของเมืองทองยูไนเต็ด และเป็นความหวังในแดนหน้าของทีมชาติไทย อีกหนึ่งคนที่มีลักษณะคล้ายกับธีรศิลป์ แดงดา